ลานจอดรถตรงนี้จอดฟรี
ตอนนี้ฮะอยู่ที่สวนรถไฟเวลา 6:26 น.พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นดีเลยนะครับเราก็ไม่ได้วิ่งสวนรถไฟมาแบบหลายปีอะประมาณแบบ 5-6 ปีได้
23 องศา
ว้าว อากาศดีนะครับแจ็คพอตเจออากาศดี เจอทางแยกแต่ว่า มีคนเขาวิ่งอยู่เลยไปวิ่งตามเขานะ มาดูว่ามันจะ อ้อมไปถึงไหน หอชมวิวเปิด 7:30 กำลังจะ6 โลแต่ว่าวิ่งวิ่งเดินเดิน คุยโทรศัพท์หากันอยู่ว่าแต่ละคนตอนนี้อยู่ตรงไหน
นะ อยู่ติดกับสวนรถไฟ นัดกับคุณออดี้ไว้ที่สวนนี้แต่เขาไปวิ่งตรงไหนก็ไม่รู้สรุปตามมา วิ่งคนเดียวอีกอยู่ดี ตอนนี้ก็ 7.6 โลแล้ว มีเสียเพไปนิดนึงเพราะว่าเดินตามหาแต่ยังหากันไม่เจอก็เลยแบบ ตัดสินใจมา วิ่ง ตรงนี้ก่อนนะทุกคนวิวดีมาก สวนนี้วิวดีกว่าสวนรถไฟนะ ชอบชอบ
8 โล 8กำลังจะ9 โลนะครับตอนนี้อยู่ที่สวนสมเด็จนะครับ เป็นสวนที่เชื่อมกับสวนรถไฟนี่แหละเรานัดฝ้ายมาที่นี่นะครับแต่ว่ายังหาไม่เจอนะ เอ้ยนั่นหรือเปล่านะ นั่นหรือเปล่า
ดู GPS ป่ะ
ฮะ
ดู GPS ป่ะเลยรู้ว่าเดินมาตรงนี้ ทำไมถึงรู้อ่ะ
มั่วมาก
เออวิ่งมั่วตัวไปหมดเลย เหนื่อย
พอดีเลี้ยวจะไปทางโน้นแล้วก็
กี่โลแล้ว
ออกมาแล้วก็หันมาเจอพอดี
อ๋อ หันมาเจอนะ นี่ดู GPS เลยตามมา เออ
กี่โลแล้ว
ตอนนี้เหรอ จะ9 โลแล้ว
เป็นไงสวนนี้สวยไหม
สวนนี้สวยดีแต่ว่าไม่ค่อยชอบพื้นมันไม่ค่อยเรียบ
เออ
มันวิ่งแล้วมันจะขาพลิกอะ
วิวนี้สวยมากเลย
โอ้ อ๋อ อ๋อมีมุมนี้ด้วย วิ่งต่อไหม
วิ่งเอาให้ครบ10
ให้ครบ10นะ จะครบ10ยัง
อีกโลนึง
อีกโลนึงฮะ
เนี่ยวิ่งรอบเนี่ย
อีกประมาณโลนึงเหมือนกัน ไป ฉันวิ่งตามผู้มาค่ะ จนมาถึงสวนนี้ แล้วก็ได้จุดนัดหมายเรียบร้อยแล้ว นี่การวิ่งตามผู้ที่ดีนะทุกคน จะ10 โลแล้วค่ะ
เคารพธงชาติแป๊บ ตอนนี้ครบ10โลนะครับ วิ่งมา <laughs> ชั่วโมงครึ่งพอดีเป๊ะวิ่งวิ่งเดินเดินนะแล้วก็มาหยุด10โลที่หน้าตึกนี้พอดี สงสัยต้องได้ขึ้นแล้วล่ะทุกคน ไปขึ้นหอชมวิวกัน วิ่ง10โลแล้วขึ้นหอชมวิวเป็นไงความรู้สึก
โอ้โหขาเบาหวิวตอนเนี้ย
<laughs> เป็นหอที่เพิ่งเคยเห็น
แล้วทำไมต้องทำใส่อย่างนี้อ่ะแล้วเราก็เป็นคนกลัวความสูงอ่ะ
เขาทำใสก็เพื่อที่ จะได้มีลมตลอดไงแล้วก็ไม่มีสิ่งสกปรกไม่มีมุมอับ มุมที่มันดูอันตรายไง คนที่ขึ้นมาเขาจะได้รู้สึก ปลอดภัย
หรอปลอดภัยเหรอ
ปลอดภัยจากคนไร้บ้านอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ
หรือว่าคนที่มันดักทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้ยอย่าถ่ายคนกลัวความสูงดิ
ลงดีกว่าทุกคนมาสูงเหมือนกันนะ กว่าจะถึง
โอ้ยไม่กล้าก้าวเท้า พื้นมันใสอ่ะ เจ๊งถือโทรศัพท์ไปได้ปะ โอ้ยขาสั่น โหดีนะขึ้นแค่นี้ อุ้ยกลัว
จับเรามาจับเรา นี่คืออาการของคนกลัวความสูง
เออกลัว ดีแล้วไม่ต้องขึ้นไปเยอะ ตอนขึ้นอะไม่เท่าไหร่แต่ตอนลงอะเสียวขามาก นู่นไงไอ้กลมๆอะ เล่นกันเลย ของเล่นนะ
วิดน้ำ
ไหนอวดกระเป๋าใหม่ดิรีวิวกระเป๋าใหม่กับการใช้ดิ
กระเป๋าใหม่
อ่า
นอกใจไนกี้สวยมาก
เออ เออแต่สวยดีนะเออว่ะดูดีว่ะ
มันเปิดได้ทั้งสองทางเปิดทางนี้ก็ได้ หรือว่าเปิดทางนี้ก็ได้
อ่าเฮ้ย
มันก็จะมีแบบขยายได้
อ่า
ขยายบนขยายล่าง แล้วพอมันเก็บปุ๊บมันก็จะยังแบบ ไม่เทอะทะอยู่
เออเออเฮ้ยถือว่าเขาออกแบบมาดีนะอันนี้สะดวกอยู่
อันนี้ดีแล้วก็มีนี่ มีขอ
อ่า
ค่อนข้างแข็งแรงเลย
เออเออ
สายก็ไม่ใช่สายใหญ่แล้วก็มีขอนี่อีกอันหนึ่ง
เออ ราคาค่าเสียหายเท่าไหร่
ราคาเต็ม900เราได้มาเท่าไหร่นะ700กว่าบาท
อ่า
อันนี้ดีมาก
แนะนำแนะนำ
ก็ใส่วิ่งเวลาหยิบมือถืออะไรก็ถือว่า สะดวกกว่าหลายๆรุ่น ถ้าสะดวกกว่านี้ก็ต้องเป็นอันแบบใหญ่แหละถ้าอันนี้ในอันเล็กๆถือว่า เอามือถือเข้าออกง่ายกว่าหลายๆรุ่น ตรงนี้สวยว่าถ่ายรูป เป็นไงกับการมาที่สวนรถไฟบวกกับ
ใช่
สวนสมเด็จ
มันคนละ feel กันดีนะเหมือน
เหมือนสวนสมเด็จเนี่ยเขาจะแบบเพิ่งทำใหม่นะ feel แบบวิ่งวิ่งเดินเดินถ่ายรูปไม่วิ่งไกลมากอะไรแบบเนี้ย
อ่าใช่ใช่
ส่วนถ้าเป็นสวนรถไฟก็คือจะแบบ เขียวขจี
เออเขียวก็จะดีเลย
แต่เอาจริงอาจจะไม่ใช่แบบไวท์แบบเท่าไหร่
เออใช่
เราจะชอบแบบ สวนเบญไปเลยไม่ก็
ใช่ น่าจะสวน
บึงหนองบอนไปเลย
เออเออมันสวนจริงๆอะทีนะ แล้วมันเป็น feel แบบสวนกลางเมืองอะเนาะ
เดี๋ยวพาไปกินข้าวเช้าร้านโปรดของเราดีกว่า
จิบไถ
หลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าเป็นร้านดัง อันนี้เมนูอะไรฮะ ไอ้นี่ปะ American breakfast ปะ
ใช่ใช่ American breakfast
จัดเต็ม
เออถือว่ากินจุ
อันนี้เป็นข้าวผัดหนักเครื่องนะครับนี่ มีข้าวผัดแล้วก็มี กรอบๆด้วย น่าจะเป็นเบคอนกรอบ